สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง พี่นี่นะครับก็ยังอยู่ที่ต้นท่อนฟาร์มพามาเบิงของดีงามสำหรับผู้อยากได้เลือดร้อยไปเลี้ยง อยากได้อเมริกันบรามันพันธุ์แท้ไปเลี้ยง ให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมหลายโตครับพี่น้อง แม่สาวสวยๆครับพี่น้อง ลูกลูดอบ851เบิงพี่น้องอยู่ในกล่องนะครับผมหรืออยากได้แม่ท้อง หรือใครอยากได้สาวน้อยรุ่นยานมอายุ9เดือน 10 เดือนมีให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชม หลายโตครับพี่น้องมื้อนี้นะครับราคาผมบอกเลยว่า ใครอยากได้เลือดร้อยราคาลูกผสม EP นี้บ่ผิดหวังแน่นอน มีให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมหลายโตนะครับเดี๋ยวไปพูดจาทักทายกับพี่ต้นเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
EP นี้เป็นเลือดร้อยนะพี่ต้นเนาะ
เลือดร้อยครับเลือดร้อยหย่านม
EP นี้ เป็นเลือดร้อยหย่านมนะครับสวยๆเลย
ครับ ครับ
นะครับวันนี้มีกี่ตัวทั้งหมดครับ
7รวมแม่ลูกนะครับนู่นครับลูกเขาที่คลอดใหม่ๆนะครับ
ครับผมเอานะครับใครอยากเห็น
เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูด้วย บัวเทา
นะครับงวดเท่าสวยๆนะครับอยากได้สาวหน่อยนะครับผมไปแล้วกับแม่นะครับไปถ่ายเพชรงวดประกวดงวดเท่าผมบอกเลยว่าเป็นงวดที่เพิ่งคลอดได้4
ครับ ครับ
มือนะครับแต่ว่าเฟรมซ้ำงวดคลอดได้เป็น10
ครับ
มือ20 มือครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผมกระดูกกระเดี่ยวมาดีเลยครับพี่น้องนะครับเอาต้นคลิปเดี๋ยวผ้าเบิงงวดสาวหน่อยก็นะพี่ต้นเนาะ
เดี๋ยวไล่จากนี่ไปเลยครับ
เอาเป็นเลือดร้อยนะครับ
ตัวนี้ตัวแรกนี่จะเป็นลูก435
ลูก 435นะครับผมลูก
Intention 435
Intention 435 ครับพี่น้อง นะครับให้เบิงเฟรมนะครับ
เดี๋ยวออกให้ดูครับ เพราะตัวนี้
Intention 435 พี่น้องนะครับ เอาเดี๋ยวให้เพื่อนเอาออกมาให้ชมครับพี่น้องนะครับตอนนี้อายุกี่เดือนแล้วครับ 435 อายุ
9 เดือนครับ
9 เดือนนะครับ Intention 435งวดหน่อยอายุ 9 เดือนสำหรับ FC ผู้อยากได้
ดูนะครับ
อเมริกันบรามันพันธุ์แท้แต่ว่างบประมาณบ่หลายนะครับผมอยากเก็บไป นะครับพัฒนานะครับกับอีกหนึ่งสาวน้อยนะครับสวยๆเลย ลูก Intention 435 นะครับกี่เดือนนะครับพี่ต้น
9 เดือนครับ
9 เดือนนะครับตัวนี้กินอาหารเริ่มเก่งแล้ว
เริ่มครับ
นะครับเอาเฟรมใกล้จะมาแล้วนะครับเฟรมใกล้จะมาแล้ว นี่ครับ ถังงัวดีพันธุกรรมดีนะครับผมกินอาหารข้าวเดียวโครงสร้างมาด้วยครับพี่น้องนะครับตอนนี้ยังเป็นสาวน้อยอยู่นะครับแต่ขันพี่น้องเชื่อมั่นในพันธุกรรมรับรองใหญ่แน่นอนนะครับงัวพึ่งนะครับอายุบ่ทันได้หลายพึ่งจับยานมมาลบนมพ่อมากินอาหารกับเฟรมก็เริ่มมาแล้วนะครับตัวนี้ ส่วนสูงน่าจะขึ้น125บวกแล้วพี่ต้นเนาะ
ใช่ครับ125บวกครับ
125 บวกนะครับแม่เขาเป็นสายไหนนะครับ
แม่เขาเป็นเอ็กซเรย์825ครับ
แม่เป็น X-ray 825 ลูกสาว Intention 435 นะครับผมพ่อพันธุ์ให้ลูกระดับแชมป์ในสนามประกวดนะครับบ้านเราก็หลายแชมป์นะครับปี 2 ปีที่ผ่านมาลูก 435 ถือว่าไปโลดแล่นในสนามประกวดเยอะนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพันธุกรรมนะครับตัวนี้ ใครสนใจเลือดร้อยนะครับฟังราคาหน่อยพี่ต้นตัวแรก
ตัวนี้ผมเปิดไว้ 125,000 ครับ
120,000กับอีก 5,000 ตัวนี้เลือดร้อยด้วยครับพี่น้องอเมริกันบามันพันธุ์แท้นะครับเลือดร้อยลูกผสมนะครับบางตัวยังแพงก็ดีครับพี่น้อง
ไม่ฟังไม่ผิดนะครับ ใช่ครับ
นะครับแต่ถ้าไผมีใจที่อยากจะนะครับตั้งต้นโดยเอาอเมริกันบามันพันธุ์แท้มาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์หรือแม่ต้นน้ำในขอกในฟาร์มเฮากับฝากไว้นะครับโทรหาพี่ต้นเบอร์ไหนนะครับ
0819647971 ครับ
ครับผม add ไลน์เบอร์นี้นะพี่ต้นเนาะ
add ไลน์เบอร์นี้เลยครับ
เอานะครับมาชมตัวจริงก็ได้นะครับ
ดูเนื้อครับดูเนื้อคอ
เส้นหลังร่องหลังครับพี่น้องแตกมาอย่าพี่น้องเบิ้งนะครับ สวยๆเลยนะครับโคลนหางนะครับดี นะครับ เฟรมหนาลึกนะพี่ต้นเนาะ
ใช่ครับข้อขาดี
ชีทก็ดีด้วยนะครับ
ชีดดี
สไตล์435คือข้อนี้เขาข้อเขาจะดีทรงพลังนะครับ
ครับ
สวยๆเลย นะครับ100,000กับอีก
25,000 ครับ
25,000 บาทต่อรองได้นะครับเอาสำหรับ
ครับ
FC ผู้สนใจอยากได้เลือดร้อยนะครับเอาแม่ที่แรกผ่านไปนะครับอยากไปติดตามทางเพจ
ครับ
Facebook นะครับทักทายกันมาได้นะครับชื่อเฟซชื่ออะไรนะครับพี่ต้น
เฟซ ต้นทอนรุ่งเรืองยานยนต์ขีดต้นทอนฟาร์มครับ
ครับผมเอาเดี๋ยวผมขึ้นให้ช่องทางนะครับผมเดี๋ยวตัวที่2เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องนะครับ
ตัวที่2 เราจะเป็นลูก CT 1/7 นะครับ
ตัวที่2นี่เป็นลูกสาวของ CT 1/7ครับพี่น้อง
วัย 8 เดือนกว่า
นี่ครับอายุเพิ่ง8 เดือนนะครับ CT
มาแล้วครับเนี่ยตัวบวชผม
1/7นะครับโอ้ยพี่น้องนะครับ นี่ครับใครชอบ CT 1/7
เนี่ยดูเลยครับเนี่ยเนื้อมาดี
ก็ถือว่าเป็นพอพันธุ์ ลีนาวไหมครับ CT 1/7 นะครับเป็นพอพันธุ์ลีนาวนะครับ
ใช่ครับรีนาวครับ
ใครสนใจก็อยากได้พันธุกรรมไปเก็บสกอนเลยครับพี่น้องเห็นแล้วก็นาเอาไปเก็บอยากเลี้ยงเลือดร้อยนะครับยังบ่มั่นใจในเรื่องของพันธุกรรมนะครับคุณหูจะได้ยินคนบอกมาหลาย
โอเคนะ
CT 1/7นะครับเพราะว่าเป็นพอพันธุ์น้ำเชื่อน้ำเข่า กี่เดือนแล้วครับอายุเขา
ตัวนี้ได้8 เดือนครับ
8 เดือนนะครับอายุเขาเพิ่งได้8 เดือนนะครับ ส่วนสูงก็มี100เกือบ130นะพี่ต้นเนาะ
ได้ครับเกือบ130
127 128บวกขึ้นไปนะครับ
ครับ
เอาเฟรมดีนะครับตัวนี้ ทั้งหนาทั้งลึกเนาะ
ใช่ครับหนาลึก
สไตล์ CT 1/7ก็คือ
ขาใหญ่
นะครับขาใหญ่นะครับหนอกดี นะครับแล้วก็ด้วยความลึกแล้วก็ท้ายนะครับเป็นวัวที่ท้ายสวยนะครับตัวนี้ นะครับ
ท้ายสวยครับนี่ยังมาไม่เต็มครับเดี๋ยวดูคลิปหน้า ถ้ายังอยู่นะครับ
เอานะครับเพิ่งกินอาหารได้เนาะ
ใช่ครับ
เราเพิ่งจับหย่านมมานะครับวัวหย่านมก็จะ รู้ๆกันนะครับผมช่วงหย่านมก็จะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยอยากกินอาหารอยากกิน นะครับ หุ่นเฟรมก็จะลดลงตอนนี้เริ่มกินอาหารได้แล้วเริ่มมานะครับเรื่องโค้งสางมาเต็มแล้วพี่น้อง
เห็นไหมฮะกล้ามเนื้อท้ายนะครับหย่อนออกมาแล้วครับ
นี่ครับ สวยๆนะครับผมเอาราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับพี่ต้น
ตัวนี้ผมเปิดไว้ 178,000 บาทครับ
170,000นะครับผม 8,000 บาทนะพี่ต้นเนาะ
ใช่ครับ
เอาแม่เขาเป็นสายไหนนะครับ
ตัวแม่เขาเป็นทัวดอ933ครับ
แม่เป็นทูบดอ933ก็คือสายล่างนะครับผมสายบนก็คือ
ใช่ครับ
CT 1/7 นะครับ
1/7 ครับ 78,000 บาท
78,000 บาทต่อรองได้นะครับผมเอาลำดับที่ 2 ตัวที่ 2 ครับพี่น้องนะครับสวยๆเลยนะครับอเมริกันบรามันพันธุ์แท้เลือดร้อยครับพี่น้องอันดับที่ 2เอาต่อไปตัวที่
ครับ
3 นะครับตัว
ตัวนี้ที่ตอนนั้นวาทีมาถ่ายที่ขนยังไม่ร่วงจำได้ไหมครับคู่กับ 100/8 ผม
นะครับผม เอาตัวนั้นเพิ่งจะผัดขนนะครับผมมาถ่าย EP ที่แล้ว
ครับ
ตอนนี้เขากินอาหารได้นะครับผมขนก็นะครับออกมาสวยนะครับ
เริ่มมันแล้วครับ
นี่แหละครับเลือดร้อยครับพี่น้องถ้ากินอาหารได้พี่น้องจะเห็นเลยครับว่าในเรื่องของโครงสร้างเฟรมนี่ก็จะเริ่มมานะครับให้พี่น้องครับ
ตัวนี้10 เดือนเองนะครับตัวนี้
นะครับผม 10 เดือนใช่ไหมพี่ต้น
ใช่ครับ10 เดือนพอดี
เอาตัวนี้เพิ่ง10 เดือนครับพี่น้อง
ดูนะครับดูเนื้อตัวที่เขากำลังมา
นี่ครับ นี่ครับเพิ่ง10 เดือน
ตัวเขาเนี่ยเป็นลูดอฟ851
ลูกสาวลูดอฟ 851เอา
ครับ แล้วแม่เขาเป็น SG ตอง1
แม่เป็น SG ตองหนึ่งครับพี่น้องนะครับ
ครับตัวนี้สวยมากครับ
ก็ถือว่าสาย SG ตองหนึ่งก็ถือว่าเป็นสายบีดไล่บีดบ้านเฮ้านี่ถือว่านำเชื่อเขามาบีดง่วนะครับบ้านเฮ้าเลือดร้อยนะครับหรือว่านำสายพันธุกรรมของ SG ตองหนึ่งเขามาพัฒนาในบ้านเฮ้าหลายนะครับนั่นก็คือ สายพันธุกรรมนะครับสายลางนะครับสายบนก็เป็นลูกสาวของ นะครับลูดอฟ851ก็พี่ต้นเนาะ
รูดอฟ 851ครับ
ลูกสาวลูดอฟ851นะครับตัวนี้ ส่วนสูงนะ130แน่นอนนะครับ 130 แน่นอน
ดูครับ ตัวนี้น่าจะ 130บวกแล้วครับตอนนี้
130บวกแน่นอนเอาตัวนี้เด่นยังไงครับพี่ต้น
ครับ ตัวนี้เห็นไหมครับเรื่องความ smooth เลยฮะเห็นเลย
นะครับผม
ทรงเขาจะมาคล้ายๆ SG ตอง1 นะครับแล้วก็มาได้
ครับผม
ความยาว
ครับผม
แล้วก็มาบวกด้วยก้อนเนื้อท้ายนะครับเห็นไหมฮะ
นี่ครับเบื้องก้อนเนื้อท้ายครับพี่น้อง
นี่วัว 10 เดือนนะครับนี่
ดูก้อนเนื้อท้ายครับดูหลังนะครับ
หลังที่เริ่มแตกกินอาหารเก่งมากครับ
นี่ครับ นี่ครับกินอาหารเริ่มเก่งเนื้อไทยกำลังมากครับพี่น้องเบิ้งนะครับดูตูดครับ <laughs> ดูวัวนี่ความสุขของคนเลี้ยงวัวคือดูตูดวัวทั้งวันนี่นั่งดูตูดนี่ก็สนุกแล้วครับเอาเลือดร้อยที่นี่ของพี่ต้นมีทีมงานฝึกให้ทุกตัวนะครับจะเห็นว่าความนิ่งนะครับสามารถจับจูงได้นะครับผมก็เริ่มฝึกตั้งแต่น้อยๆกันไปเลย
ดึงวนอีกรอบหนึ่งตุ่ม
นะครับ เอานะครับ
วนอีกรอบหน่อย
ตัวนี้ นะครับเอาขาวๆนี่วิ่งแทรกเข้ามาเอาราคาหน่อยครับพี่ต้นอยู่ราคาเท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้เปิดไว้ 178,000 บาทเหมือนกันครับ
178,000 บาทนะครับสำหรับลูกของ
รูดอฟ 851
ลูดอฟ851นะครับแม่เป็น
วัย10 เดือนแม่เป็น SG ตอง1
SG ตอง1นะครับเอาสนใจก็ทักทายพี่ต้นมาได้ครับพี่น้องนะครับผมของดีมีคุณภาพเลือดร้อยนะครับราคาหลักแสนต้นๆนะครับแสนกลางๆนะครับ
เมื่อก่อนไม่มีครับราคานี้
เอาราคานี้ยังต่อรองกันได้อีกเนาะครับพี่ต้นเนาะ
ใช่ครับมาคุยกันครับ
เอานะครับเดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับตัวที่4นะครับเป็นวัวเทานะครับมาขั้นวัวแดงเอาวัวเทามาโชว์หน่อยครับ
ครับ ตัวนี้วาทีน่าจะเห็นกันตั้งแต่คลอดครับ
นะครับ เห็นตั้งแต่คลอดเลยตัวนี้
ใช่ครับเจ้าสงกรานต์
เอาแม่เป็น
แม่เป็น SG ตอง1ตัวใหญ่
SG ตองหนึ่งนะครับ
แม่ท้องแล้วครับตอนนี้
เอาตัวเขาเป็น
ตัวเขาเป็นลอนโค 539
ลอนโค539นะครับตัวเขาเป็นลอนโค539นะครับส่วนสูงก็130บวกนะครับพอๆกันกับ นะครับลูกสาวของ รูดอฟ851นะครับอยู่เดินเทียบกันนะครับตัวนี้
ตัวนี้
กี่เดือนแล้วครับลอนโค539ตัวนี้
ได้9 เดือนครับ
9 เดือนนะครับอายุ9เดือนลอนโค539แม่เป็น SG ตอง1นะครับแม่เป็น SG ตอง1แม่เฟรมใหญ่160บวก
ใช่ครับ 165ครับยืนอยู่ข้างในใช่ครับ
165บวกเนาะ แม่เป็นเฟรมใหญ่ตอนนี้แม่เขาท้องหรือยังครับ
ท้องครับ
แม่เขาท้องแล้วนะครับ
แม่ท้องก็ 1/7
เอาตัวนี้เด่นยังไงพี่ต้น
ตัวนี้ก็คือมาอย่างแรกเลยครับ
ผมเห็นองศาขานะ
ใช่ครับ
<laughs> ผมเห็นองศาขานะครับ
คืออย่างแรกได้ลึกได้องศาขาที่จิกดีมากเห็นไหมครับวาที
นี่ครับ นี่ครับผมเห็นองศาขาแล้ว นะครับได้ลึกเนาะนะครับลำตัวลึกสไตล์วัวเทานะครับผมวัวเทาแล้วก็
ได้ลึกครับ
แม่เขาก็ถือว่าเป็นวัวเฟรมใหญ่นะครับซึ่งเขาเองก็น่าจะเป็นวัวที่เฟรมใหญ่เลยแหละถ้าจะพูดไปแล้ว
เป็นเฟรมยักษ์ตัวนี้
นะครับโอ้ใหญ่ครับพี่น้อง ตอนนี้แม่เพิ่น165นะพี่น้องนะครับส่วนสูงของแม่เพิ่นนะครับเป็น SG ตองหนึ่ง
ครับ
ตัวเขาเองเป็นลอนโค539นะครับเราก็เห็นตั้งแต่วันที่เราเอามาโชว์ตั้งแต่ตอนอยู่กับแม่นะครับตั้งแต่เกิดได้แหละ
539 ใช่ใช่ที่ผูกไว้ที่เสา
นะครับตัวนี้ เอา นะครับเดี๋ยวดูโครงสร้างหน้าตา ราคาเปิดไว้ที่เท่าไหร่นะพี่ต้น
ตัวนี้เปิดแบบไม่อยากขายครับ200,000ครับ
200,000 ถ้วนๆครับพี่น้องนะครับตัวนี้ราคา 200,000 ถ้วน
ครับเพราะแม่เขาผมเอามาสูงแม่ผมเอามา700,000ตัวนั้น
นะครับซึ่ง เอานะครับแม่เขาเป็นวัวในราคา 700,000 มาเลย
ใช่ครับผมซื้อมา 700,000
นะครับราคา 700,000 มาเลยครับพี่น้อง
แล้วก็มาทำท้องกับลอนโคตัวนี้
นะครับ นะครับ นี่ครับแม่เป็น SG ตองหนึ่งนะพี่น้องนะครับผมนะครับลูกสาวเป็นลอนโค539ตอนนี้อายุเพิ่ง9เดือน
ใช่ครับ
นะครับอายุเพิ่ง9เดือนนะครับเบิ้งนะครับเรื่องเฟรมนะครับโครงสร้าง เส้นหลังดีนะครับผมดูขาครับ สไตล์ลอนโค 539 ครับข้อขาดีนะครับเอา
ขาข้อขานี้ตั้งเลยครับ
สวยๆเลยครับพี่น้องนะครับ200,000ทวนๆราคานี้ยังต่อรองได้
ครับ
นะครับสนใจกลับมาชมตัวจริงก้อนก็ได้ครับพี่น้องนะครับก่อนตัดสินใจสำหรับงัวเลือดลอยนะครับผู้อยากเรียนพันธุกรรมอยากมาศึกษาอยากมาเบิ่งกะเชิญชวนนะครับที่ต้นท่อนฟาร์มนะครับบ้าน นะครับหนองไม้ตายตำบลทุ่งนาโอกอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับผมเอาต่อไปนะครับเบิ้งลูกลูดอ851อีกหนึ่งสาวนะครับผม
ตัวนี้วาทีก็เห็นแต่น้อย
เอานะครับเห็นตะเกิดด้วยกันตัวทัดไปนี่ครับพี่น้องสวยๆเลยนะครับน้องมันนี่เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
เจ้ามันนี่ ตัวนั้นก็แม่เฟรม160กว่าเหมือนกัน
เอาแม่เขาก็160กว่านะพี่ต้นเนาะ
ใช่ครับแม่ขายไปสระบุรีตัวนี้
เอา นะครับตัวนี้น้องมันนี่มาแล้วครับมาแล้วนะครับผมมาเรื่อง
เนื้อดูเนื้อนะครับ
ดูเนื้อดูโครงสร้างมาแล้วนะครับตัวนี้
รูดอฟนี่มาดีจริงๆครับเนื้อ
นี่ครับ เดี๋ยวดึงมาโชว์นะครับลูดอฟ851กี่เดือนแล้วครับตอนนี้อายุเขา
ตัวนี้ได้10 เดือน
อายุ
จะเข้า11 เดือน
10 เดือนจะเข้า11 เดือนครับพี่น้อง
ดูนะครับดูเนื้อ
เอา10 เดือนจะเข้า11 เดือนซึ่ง เฟรมนี่ถือว่าตอนนี้เริ่มเข้าที่
เริ่มครับเริ่มจะนี่แล้ว
เริ่มเข้าที่กินอาหารได้แล้วนะครับเรื่องโครงสร้างก็เริ่มมานะครับได้แสดงออกถึงนะครับพันธุกรรมของเขา
ตัวนี้ที่เห็นชัดๆเลยก็เรื่องลำตัวที่ยาวนะฮะ
ครับผม
ว่าที่ลำตัวนี่มาเลยครับแม่เขาเป็นเมนโซ่แล้วดูลูกมาใส่กับลูดอฟ851ผมว่า
แม่เขา
match กันดี
ครับผมเอา
ขาดแค่เม็ดสี
นะครับถ้าใครอยากปรับสีก็จังลูกเพื่อนก็จังไปปรับเอานะครับเนาะ
ไม่ยากครับไม่ยาก
แต่เขาก็ถือว่าสีดีแล้วแหละนะครับแต่ถ้าใครอยากได้เข้มกว่านี้นะครับแต่เรื่องของโครงสร้างลำตัวที่ยาวนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ท้ายใหญ่นะครับผมให้เบื้องท้ายครับพี่น้องนะครับให้เบื้องท้ายนะครับนี่ครับ
ดูข้อขานะครับข้อขาดี
ท้ายใหญ่มากครับ ข้อขาดีนะครับผม ให้ดูนะครับนี่ครับข้อขาก็ดีชีทล่างก็สวยนะครับอันนี้คือคุณภาพแม่บล็อกก็ถือว่า
ครับ
นะครับมาเต็มทุกอย่างนะครับตัวนี้
ผ่านอยู่ ครับ
ราคาอยู่เท่าไหร่ครับพี่ต้น
ตัวนี้เปิดไว้ 200,000 บาทเหมือนกันครับ
200,000 ทวนๆด้วยกันครับพี่น้องนะครับ200,000 ทวนๆอยากได้เท่านึงนะครับผมแล้วก็แดงนึงไปไว้กระทักทายมาได้นะครับอันนี้
ครับ
200,000 ทวนๆอเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้นะครับแม่ของเขาเป็นสาย JDS แมนโซ
ใช่ครับ
นะครับลูกสาวลูดอฟ851 ตอนนี้อายุกี่เดือนนะครับ
10 เดือนครับ
10 เดือนครับพี่น้องยังไงขนาดนี้ส่วนสูง มี135บวกแน่นอนนะครับ
มีครับมีแน่นอน
เอา 135บวกไปหา140แล้วครับพี่น้องนะครับโครงสร้างก็เริ่มมาแล้ว
ใหญ่จริงครับดูตัวนี้ดูหน้าอกดูอะไร
เอาสนใจก็ทักทายพี่ต้นมาได้ผมขึ้นเบอร์โทรให้เด้อครับพี่น้องนะครับผู้อยากเลี้ยงเลือดลอยงบประมาณถึงกับพิจารณาเบิงนะครับผมตั้งต้นไปที่เลือดลอยนะครับฟาร์มเฮาก็จะมีพันธุกรรมดีๆ นะครับวงการบ้านเฮาเดี๋ยวนี้ประเทศเพื่อนบ้านก็กำลังหาเลือดลอยเขาคือกันครับพี่น้องนะครับผู้มีก็ สามารถที่จะนะครับผมค้าขายกับต่างประเทศได้ในพันธุกรรมดีๆเพราะเหมือนเฮาไปนำเขางัวนอกมาจากอเมริกาจากออสเตรเลียแหละครับพี่น้องนะครับอนาคตตอนนี้ก็เริ่มการมีการขนส่งมีรถไฟนะครับผมมีการขนย้ายนะครับเร็วๆนี้ก็เห็นว่ามีงัวจากทางเพชรบุรีส่งเวียดนามก็มีครับพี่น้องนะครับเข้าขายพันธุกรรมนะครับหลายท่านก็พัฒนาแม่บอกแม่พันธุ์เพื่อที่จะเป็นแม่บอกผลิตเนื้อนะครับพี่ต้นเนาะ
ใช่ครับ
นะครับฉะนั้นแม่บล็อกแม่ต้นน้ำเป็นเรื่องสำคัญนะครับเอาใครอยากแบบได้แบบติดทองไปเลยนะครับแม่ต่อไปครับพี่น้อง
ครับ
นะครับลูกสาวอินเนชั่น435เนาะ
435ครับเนี่ย
ท้องกับ ออกฟอร์ดโลโจ้ 604แยกเพศ
มาท้องก็ออก ใช่ครับ
นะเดี๋ยวเอาออกมาให้ชมครับผมกับผมมาเบิงแม่ทองครับพี่น้องหลายท่านอยากได้แบบติดทองไปเลยนะครับผมอยากได้แบบติดทองนะครับ เฟรมใหญ่ๆนะครับยาวๆนะครับสไตล์ Intention 435 ครับตัวนี้ ลูกสาว Intention 435 สถานะตอนนี้ติดท้องเรียบร้อยนะพี่ต้นเนาะ
ท้องครับกำหนดคลอดวันที่5เดือนหน้าครับ
เอานะครับกำหนดคลอดวันที่5เดือนหน้าครับพี่น้อง นะครับเป็นท้องแรกใช่ไหมพี่ต้น
ท้องแรกครับ
ท้องแรกนะครับเอาดีกรีของเขาหน่อยตัวนี้
ตัวนี้เขาที่2ในกลุ่มตอนเด็กนะครับ
นะครับลงสนามประกวดนะครับที่2ในคลาสครับพี่น้องเป็นลูกสาวของ Intention 435 ส่วนสูงน่าจะมี150ถึงยังครับ
ครับ ประมาณครับ150แน่ๆคนจูงมา172นะครับ
ประมาณ 150นะครับผม พี่น้องผมให้เบิ้งนะครับหลายท่านอยากเห็นท้ายมะนาวตัดนะครับนี่คือท้ายวัวเป็นท้ายมะนาวตัดนะครับนี่ท้ายมะนาวตัด ถือว่าเนื้อ
นี่ขนาดลดอาหารแล้วนะครับวาที
นะครับ อันนี้
ลดอาหารไว้กลัวว่าคลอดยากครับ
เอานะครับงัวไก่ขอดพี่ต้นว่าลดอาหารลงเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้กี่เดือนนะพี่ต้นในท้องเขา
อะไรนะครับ
ในท้องกี่เดือนแล้วนะครับ
ได้8 เดือนกว่าจะเข้า9 เดือนเพราะมันคลอดวันที่5นี้ครับที่ 5 มกรา
ครับผมเอา
5 กุมภา
ปกติบวกลบกี่วันวัวคลอด
เต็มที่ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งถึง
อาทิตย์หนึ่ง
ครับอาทิตย์ถึงไม่เกิน2
บวกลบ
อาทิตย์นะครับเต็มที่
บวกลบ14 วัน
14 วันครับ
บวกลบ14วันสำหรับวัวจะคลอด
ครับ
นะครับเอาสำหรับผู้เอาไปก็ นับเลยนะครับเห็นบอกว่าอัลตราซาวด์เพศเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ประกันให้ตัวเมียนะครับประกันตัวเมียให้นะครับเอานะครับใครสนใจ
ตัวเมียครับ ไม่ถึงเดือนไปกินน้องเลยครับ
นะครับ อยากจะได้นะครับผมราคาอยู่ที่ไหนครับพี่ต้นแบบนี้
300,000 บาทถ้วนครับ
300,000 บาทถ้วนๆกับลูกสาวอินเทนชั่น435ท้องออกฟอร์ดโลโจ้604แยกเพศอัลตราซาวด์เพศประกันให้เรียบร้อยเป็นตัวเมีย
ครับ
นะครับผมเอาสุดคุ้มครับพี่น้องนะครับก็ถือว่าเป็นงัวเกรดประกวดที่เอามาทำทองที่ต้นท่อนฟาร์มนะครับเพิ่นก็ทำทองให้เรียบร้อยผู้อยากจะเอาไปพัฒนาก็พิจารณาเบิ้งนะครับบ่ต้องเลี้ยงโดนได้ผลผลิตเร็วนะครับผม 300,000ถ้วนๆนะพี่ต้นเนาะ
ใช่ครับ
เอานะครับสนใจก็ทักทายพี่ต้นมาได้ย้ำเบอร์โทรอีกรอบนึงนะครับพี่ต้น ครับ
081-964-7971 ครับ
ครับผมเอานะครับดู
แล้วก็จะมีอีกคู่หนึ่งนะครับแม่ลูก
อีกคู่หนึ่งเป็นแม่ลูกนะพี่ต้นเนาะ
ตัวที่วิ่งเมื่อกี้ไปวิ่งไปวิ่งมา
นะครับอีกคู่หนึ่งแม่ลูกแม่เป็นจูด
ใช่ครับ
4/14 ลูกสาวเป็นลูกลูดอฟ
รูดอฟ 851 ครับ
851 เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ครับ
สวยๆเลยครับพี่น้องคู่แม่ลูกลูกสาวเกรดประกวดแน่นอนนะครับเพิ่ง4 มือนะครับผมนะครับจุดเด่นมาเต็มๆแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปชมกันนะครับ
ครับ
เอาครับผมมาเบิงคู่แม่ลูกสุดท้ายครับพี่น้อง แม่เป็นจูด4/14ใช่พี่ต้นเนาะ
ใช่ครับแม่มันจูด 4/14
แม่เป็นจูด4/14นะครับเพิ่งคลอดลูกเป็นลูกแรกใช่ไหมต้น
ลูกแรกครับ
ลูกแรกนะครับลูกสาวเขาเป็นลูกตัวไหนครับ
รูดอฟ851ครับ
ลูดอ851ครับพี่น้องนะครับผมออกเท่าครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นเท่าเกรดประกวดเลยก็ว่าได้เพราะว่านะครับเฟรมมาตั้งแต่4 มือครับพี่น้องเพิ่งได้4 วันนะครับอันนี้เพิ่งคลอดได้4 วันนะครับให้เบิ้งเรื่องเฟรมเบิ้งไทยครับพี่น้องนะครับ
ครับ
เบิ้งกระดูกกระเดี่ยวนะครับมาดีนะครับตัวนี้เพิ่งได้4 วันนะพี่ต้นเนาะ
ครับเพราะว่า
อันนี้ลูกสาวลูดอฟ851 4 วัน
ใช่ครับ
นะครับ
จูดมันก็อมเทา
เอา ครับผม
รูดอฟก็อมเทามันก็เลยออกเป็นเทาได้ครับดูนะครับ
อันนี้นะครับผมออกเท่านะครับแต่ว่าเป็นเท่าที่ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ
เทาสวย
เอาเพิ่ง4 มือครับพี่น้องนะครับกินอาหารได้เต็มที่ นะครับเฟรมแบบนี้ผมว่าใหญ่นะครับใหญ่แน่นอนนะครับ
ครับดูข้อขานะครับข้อขาดี
ผู้อยากเอาไปปั้นเฮ็ดงัวประกวดนะครับก็ถือว่ามาดีเลยแหละครับพี่น้องคอขาหลังก็ดีนะครับเบื้องขาหน้าขาหลังนะครับ นี่ครับ แม่เขาก็เฟรมใหญ่นะครับเป็นจูด4/14 นะครับ
ครับ
เอานมดีด้วยนะครับน้ำนมดีด้วยนะครับน้ำนมดีด้วย
น้ำนมดีครับดูครับหลังเริ่มจะเป็นร่องนะครับ
นี่ครับ เบิงนมแม่ครับพี่น้องนะครับ นึกว่าวัวนมครับเต็มเต้ามากนะครับ เอาคู่นี้ราคาอยู่เท่าไหร่พี่ต้น
เปิดไว้ที่ 350,000ครับ
300,000กับอีก50,000นะครับพี่น้องลูกสาวลูดอ851แม่เป็นจูด4/14นะครับเอาเพิ่งคลอดได้4มือที่ต้นท่อนฟาร์มครับพี่น้องนะครับใครสนใจก็ทักทายพี่ต้นมาได้นะครับสาวน้อยตัวนี้ผมบอกเลยว่าอนาคตดีแน่นอนนะครับเพราะว่าเรื่องโครงสร้างตั้งแต่คลอดมาพี่น้องเบิ้งนะครับหลังแตกหลังพี่น้องเบิ้งหลังนะครับ
ครับ
โอ้ยพี่น้องถ่ายงามนะครับเป็นวัวโบดนะครับเป็นเทาโบด
ติด เป็นวัวโบ๊ทนะครับเนี่ยเพศเป็นดำนะครับ
นะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะติดตามพัฒนาการมาให้ชมเรื่อยๆนะครับใน
ได้ครับ
EP ต่อๆไปนะครับถ้ายังอยู่ที่ต้นท่อนฟาร์มหรือใครสนใจอยากจะได้ไปเลี้ยงนะครับผมอยากได้แม่ลูกลูกสาวงานน้ำกลแม่สวยแบบนี้ครับไผชอบงัวเท่านะครับผมว่าแม่นี่นะครับบ่ผิดหวังแน่นอนให้ลูกมากโครงสร้างใหญ่เลยนะครับ300,000กับอีก
50,000 บาทครับ
50,000 บาทนะครับโทรหาพี่ต้นเบอร์ไหนนะครับ
081-964-7971 ครับ
ครับผมเอาอยากชมตัวจริงวัวทุกตัวที่ต้นทอนฟาร์มไม่ว่าจะเป็นเลือดร้อยหรือลูกผสมนะครับมาชมที่บ้านที่ไหนนะครับผม
ครับ บ้านหนองไม้ตายตำบลทุ่งนาโอกอำเภอเมืองจังหวัดยโสครับ
ครับ ครับผมเบอร์โทรติดต่อนะครับแล้วก็ Facebook ล่ะครับ
ต้นทอนรุ่งเรืองยานยนต์ขีดต้นทอนฟาร์มครับ
ครับผมเบอร์โทรก็ add ไลน์มาได้เลยนะพี่ต้นเนาะ
ได้เลยครับ
นะครับผมเอา EP นี้กับที่ต้นทอนฟาร์มไม่ว่าจะเป็นเลือดร้อยหรือลูกผสม
ครับ
นะครับผมเลือดร้อยแต่ EP ที่แล้วEP นี้ก็ถือว่ามีแต่เด็ดๆไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยต้นคลิปนะครับผมนะครับผมเลือดร้อยราคาลูกผสมนะครับหรือใครชอบแบบติดทองเลยก็ได้นะครับผมหรือใครอยากเอาสาวน้อยตัวนี้ไปปั้นเฮ็ดงัวประกวดครับพี่น้อง
ครับ
นะครับมาดีนะครับ4 วันเองนะครับได้ขนาดนี้สุดยอดจริงๆครับนะครับฝากไว้ครับที่ต้นทอนฟาร์มวันนี้ขอบคุณพี่ต้นขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผมจากราชไปที่ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ